มากดอีกแล้วครับท่านผู้ชม น้องณดานาริจะมากดอันนี้อีกแล้วนะครับ ยินดีนะครับ
มันอันนี้มันใหญ่เกินกว่าอันนี้อ่ะต้องเลือกอันอื่น อันนี้ไหมเอาสิเอาเอาเอานางเงือกสีชมพู
นาริต้องดูให้ดีนะลูกต้องต้องขยันเออมันติดติดติดเดินได้หน่อยนึงเออ
อ่าไม่ได้ พี่ขอเลือกอันหนึ่งสองอันนะ นาตาเอานี้ไหม
พี่ลิทำไมต้องเอาขาลงไปอะลูกฮะ พี่ลิทำไมต้องนั่งอย่างนี้อะลูก
ก็มันดีอ่ะ
มันมันสกปรกอะสิ
มันต้องคอนเซนเทรต นี่ไง มันเป็นเจ้าหญิงที่นานา แล้วเรื่องนาดาพี่ขอทำอันนี้ก่อน ตาให้เรา ตาแดงให้เรา
โธ่พี่ลิอ่ะพี่ลิไม่ดูเลยกดลงไป
เออ
นะณดาต้องกอดกอดเอวพี่เขาไว้นะลูก
เราก็เคยสิอาจารย์กอดพี่แน่น
มาเลยครับ นาริณดา กินนมนะพี่ก็กินนมน้องก็กินนมนะครับ นี่นะ ครับสองคนแล้ว โอ้คุณพี่เขาจะไปโน่นวันนี้ก็จะไปดินเนอร์กับเพื่อนครับ ใส่ hood เข้าไปนะครับ ใส่โอ้โหเอาเอาเปิดท้องให้ครับให้ผู้ชมดูนะครับโอ้โหแต่คนนี้อย่าเปิดนะครับ มันสะดือจุ่นนะ
เปิดให้ดูไหม
ไม่ได้ครับ น้องณดาสะดือจุ่นเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บสะดือจุ่นของเราไว้ โอ้โหกินนมกันใหญ่เลยนะครับสองคนพี่น้องใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอ้โหคนนั้นดูดังจ้วจ้วจ้วโอ้โหไหนพี่ดูดูดังไหมไหนพี่ดูดังไหมเอากล้องมาใกล้ๆหน่อยครับ
เอาใหม่นะ
ดูนะ
Gonna set your place on fire.
โอ้
Let's get high. Get a little bit of
เอาไม่ต้องจับไม่ต้องจับหูเขา
หยุด
โอ้โหเท่มากเอาไอ
สมน้ำหน้า
เอาไปส่งน้ำหน้าน้องได้ไงเอาถอยมาตอนนี้เราวิ่งเข้าไปกัน
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
นี่ การสั่นคลอนของคุณยายมาแล้วครับคุณคุณยายเหนื่อยนะ
Get a little bit of
ได้นะ มามา
อ้าวอ้าว
gasoline.
อ้าวอ้าว
Welcome to another crime scene.
อ้าวเดี๋ยวนะ
ดูนะ
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
โอเคบ๊ายบาย
Get a little bit of
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender.